มาคะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคืนเนี้ยหมวยจะพาทุกคนออกไปกินข้าวข้างนอก แล้วก็จะให้อาป้ากับอาม่าอยู่ด้วยกันสองคน
แล้วคราวนี้นะคะอามาก็จะได้ใช้แผนจันเพ็ญพิฆาต
คืออะไรอะคะแผนจันเพนพิฆาต
อาหมวย เดี๋ยวไว้ลือแต่งงานกับอาตงซะก่อนนะ แล้วมาเนี่ยนะ จะถ่ายทอดแผนจังเพ่งพิฆาตให้ลือไว้ แล้วลือก็จะรู้เอง
ค่ะ
ทุกคนครับ อ๋อ นี่เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะ เพราะว่าเมื่อกี้เฮียลองโทรไปที่ร้านสะบัดช่อเขาไม่ให้จองอ่ะ เราต้องไปเองเลย
สะบัดช่อไม่ไป
เฮ้ย
ทำไมอะหมวย
คือ
ทำไมอะ
หมวยว่ามันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นน่ะทำไมเราไม่ลองไปร้านอื่นดูล่ะ อย่างเช่นร้าน ชมดาวไง ชมดาวดีมาก อร่อยมากเลย
คือตะกี้เนี้ยตรงเราลองโทรไปหลายร้านมากแล้วว่ามันเต็มหมดเลยอ่ะก็มีร้านสะบัดช่อนี่แหละที่ว่างอยู่อ่ะ
เดี๋ยวหมวยลองโทรให้ดีกว่านะหมวยรู้จักหลายร้านเดี๋ยวหมวยลองโทรให้เลย โอเค โอเค พอดีมันเหมือนจะเหลือร้านสะบัดช่อว่างอยู่ร้านเดียวจริงๆด้วยอะค่ะ แต่ว่าในฐานะที่หมวยพอจะรู้จักกับร้านนี้นะคะ หมวยเคยไป เดี๋ยวหมวยไปจัดการเรื่องการจองที่ไว้ให้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกคนรีบตามมานะคะ
ได้เดี๋ยวรีบไป
ไม่ต้องรีบตามมานะคะ
เอ้า
เอาแล้วเดี๋ยวไปนะคะ เฮ้ย น้อง
เอ้าพี่สวัสดีครับ มาเที่ยวเหรอครับวันนี้
ประมาณนั้นอะ
พี่ฮะพี่รู้หรือเปล่า ไม่มีใครทำลายสถิติการดื่มของพี่ได้เลยนะครับ
พี่ไม่เคยมาที่นี่ เราสองคนไม่รู้จักกัน โอเคนะ
ครับ
น้องบัวตอง น้องบัวตอง น้องบัวตอง
พี่แจ็คมาทำอะไรที่นี่คะ
เฮ้ย มีเสียงด้วย นี่ เราอุตส่าห์ทำใจหนีมาถึงที่นี่ นี่เราเมาขนาดที่ว่าหลอยหน้าน้องบัวตองเลยอะเนี่ย
โทษนะครับ เมาอะไรครับ พี่ดื่มแต่น้ำส้มครับ
ก็เมาน้ำส้มไงน้องไม่รู้จักเลยครับ เฮ้ย ยังอยู่อีกแล้วครับเนี่ย ไม่เป็นไร ถึงแม้จะเป็นภาพหลอน ขอกอดภาพหลอนสักทีได้ไหมเนี่ย ขอกอดเลยครับน้องบัวตอง โอ้โหนี่เราเห็นภาพหลอนหลายคนเลยเนี่ย ไม่เชื่อสงสัยเราต้องฝันไปแน่ขอใจทดสอบเลยครับอุ้ย งั้นก็หมายความว่า น้องบัวตองก็
คะ
หนีมาถึงที่นี่หนีมาเจ็บแท้ๆน้อง เอาน้ำส้มเติมไปเต็มแก้วนี้เลย ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าแก้วธรรมดาก็ได้ขอเข้มเข้มน้ำส้มเข้มเข้มแรงๆพี่อยากจะเมา
โอ้ยจะเมาได้ยังไง
เข้าไปหาเรื่องเลยไม่รู้อะไปเลยดีกว่า
เราไป
อะไรอะ
ทุกคนคะคืออย่างนี้นะคะ คือหมวยว่าเดี๋ยวทุกคนไปนั่งรอที่เก้าอี้หน้าร้านก่อนดีกว่าค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
คือพอดีว่าหมวยรู้จักกับ คนที่ร้านนี้ค่ะอันนี้น้องคนนี้น้องคนนี้ใช่ไหมรู้จักกันนะสนิทกันค่ะ ใช่ไหมน้อง
ไม่รู้จักครับ
รู้จักกันนี่น้องใช่ไหม ฮะ
สนิทสนมกลมเกลียวเลยค่ะ
สนิทกัน โอเคเดี๋ยวน้องเขาเตรียมที่แบบดีมากๆไว้ให้เลยเดี๋ยวจัดการให้ค่ะเดี๋ยวผมจัดการให้ค่ะได้เลยค่ะน้อง รอแป๊บนึงค่ะเก้าอี้มีตรงนี้ค่ะ โต๊ะน้องรอแป๊บนึงนะตรงนะ
มาด้วยก็ดีแล้ว
เราตอนนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวไว้มานะคะแป๊บนึงนะคะ โอ้ยจบแล้วค่ะพี่ โอ้ย ตายแล้ว เอามาอีกแก้วสิจ้าน้องสาว
ได้ค่ะพี่สาว
ได้ครับพี่ เจ๊ เจ๊เป็นอะไรเนี่ย หัวเราะ
เลิกกับแฟน
ร้องไห้
อกหัก รักกันเลยนะ
มือเขา
แบบ อุปสรรคมันเยอะ ก็เลยขอเขาเลิก เศร้า
เศร้า
เอาไว้แก้ว
ครับ
อยากจะรักให้มองทำไม ฉันไม่เข้าใจ
เอ๊ะ หมดแล้วอ่ะ เจ๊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 รู้ตัวหรือเปล่าวันนี้เจ๊ได้เป็นมิสสะบัดช่อประจำคืนนี้เลยนะ มิสสะบัดช่อ
มาใช่
แล้วก็เจ้าของร้านอ่ะเขาจะขอรูปเจ๊อะเอาไว้ติดที่ร้านเพื่อเป็นเกียรตินะครับนะได้เป้าครับ
ฮะ โอเคโอเค เละ ถ้าตรงเห็นรูปพวกนี้แล้วก็ ชีวิตเรามีหวังได้จบสิ้นก็คราวนี้แหละ
หมวย
ไม่ต้อง เข้ามาไหมอ่ะ
เดี๋ยวตรงรอเป็นเพื่อนหมวยแล้วกันเนาะ
เราเป็นเพื่อนด้วยเหรอ โอเค
อุ้ยครับหมวยเป็นไรปะวะ
ฮะ
เป็นไรปะวะ
เปล่า
อ๋อคือตรงลืมสั่งอาหารใช่ไหมหมวยเดี๋ยวตรงรีบไปสั่งให้แล้วกัน
นั่นตรง ตรง
คือ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงรับอะไรดีครับ
ขอเป็น น้ำส้มละกันเนี่ย
ได้เลยครับคุณผู้หญิง ส่งสั่งให้เลยนะ
เดี๋ยว ยังไม่ค่อยหิวน้ำอ่ะ
อ้าว ก็ไม่หิวน้ำแล้วสั่งน้ำทำไมอ่ะ
นั่นน่ะดีเนาะ
งั้นเดี๋ยวตรงไปสั่งข้าวให้แล้วกันเนาะ
ต้อง แม่ แฟนหมวยนี่ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารักเนาะ
หมวยอ่ะ
เออ
ตรง อายเขาเนาะ
ขอโทษ
รับผ้าขนหนูเพิ่มไหมครับ รับอะไรเพิ่มดีไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
เออ
โอ้โห เต็มเลย คือแบบว่า คือ
ไอ้ไม่
อันนี้เนี่ย ทำไม เออมันไม่ใช่อย่างที่เจ๊บูคิดเลยนะคะ
เฮ้ยรู้เหรอว่าอัวคิดอะไรอะอาหมวย
โบงจ๋าเดี๋ยวเราปล่อยให้สองคนนี้เขาสวีทหวานกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปหาที่จูจีดูดีจูจีดูดีกัน เดี๋ยวไป หาที่จูจีดูดี
นั่งนู้นเลยไปเลยมันมีอะไรเราเห็นอยู่นะเนี่ย
โอ้โห หมวยงั้นเดี๋ยว งั้นตรงไปสั่งอะไรให้หมวยดีกว่าเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่หิวน้ำจังเลยอ่ะ ไปเลย
อืม
สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านสะบัดช่อ และถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับมิสสะบัดช่อที่เหมาปลิ้นที่สุดในค่ำคืนนี้ได้แก่ น้องเมย์ครับ
โอ้โห อะไร โอ้โหอะไร มองมาทางนี้
และค่ำคืนนี้นะฮะร้านเรารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่อดีตมิสสะบัดช่อนะที่เมาปลิ้นที่สุดที่ไม่มีใครเคยทำลายสถิติเธอได้นะครับวันนี้เธอมาเยี่ยมร้านเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ พี่หมวยครับ และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่หมวยครับมอบนี่เลยครับผ้ากันเปื้อนมิสสะบัดช่อนะฮะ ให้แก่มิสสะบัดช่อคนปัจจุบันครับ ปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
ตบมือหน่อยดิ ตบมือหน่อย
เอาละครับ ลำดับต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกันสุดเรียงต่อไปเลยครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลงมา
เฮ้ย เฮ้ยหมวยเป็นอะไรวะ ลุงสวัสดีครับ
มันคืออะไรครับ
อัมบาย
ด้วยเหรอคืออะไรหรอ
พี่หมวยครับนี่ครับรูปที่ผมถ่ายไว้ตอนที่พี่เมาปลิ้นทั่วร้านเลยครับ
ขอดูไม่ขอดู อย่าดูค่ะอย่าดู ไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องมอง
อุ้ย คือ ตรงจะบอกหมวยว่าตะกี้เนี่ยตรงไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะ คือตรงไม่เห็นเลยว่าหมวยเมาอ้วกในรูปมีแบบว่าตอนหมวยไปนอนบนโต๊ะเต้นบนโต๊ะอ้วกเลอะปากหรือว่าเหล้าหกใส่ตัว
แต่พอแล้วตรงคือหมวยรู้ว่าตรงพยายามพูดให้หมวยรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมอ่ะ
อืม
<laughs> แต่ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะ คือ เอางี้นะตองคือตอนนี้หมวย อายอ่ะแล้วก็ อยู่คนเดียวก่อนดีกว่า
หมวย คือ <coughs> เอาเป็นว่า ตรงอาจจะพูดอะไรที่อาจจะไม่ได้ช่วยให้หมวยรู้สึกดีขึ้นน่ะแต่ว่า แล้วเรื่องเป็นไงมาไงหมวยถึงมาเมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ก็ ตรง จำตอนนั้นได้ไหมอ่ะ คือ ตอนที่หมวยบอกเลิกตรงน่ะ <laughs> ก็ ตอนนั้นแหละหมวยก็ เสียใจมากแล้วก็ เลยหนีมาเที่ยวอยู่ที่นี่คนเดียว แล้วก็เมาเละเลยอ่ะ ตรงเห็น ในรูปอย่างนี้หมวยคงดูไม่ดีในสายตาตรงใช่ไหมอ่ะ
หมวย เหมือนที่หมวยบอกตรงไง เราสองคนคบกันเนี่ย ไม่เห็นจำเป็นต้องสร้างภาพเลย เราต่างคนควรจะยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะ ว่าเราเป็นคนยังไง
อืม
เห็นไหม
ก็น่าน่ะสิเนาะ ก็เหมือนวันนั้นที่ตรงตดแตกที่ป้ายรถเมล์แล้วหมวยก็ยังโอเคเลยเนาะ
หมวยบอกว่าหมวยจะไม่พูดแล้วไงอะ
<laughs>